วันนี้ลุงจะมาทำอะไรลุง
ลุงจะไปทำมันเนี่ยอะไรนะ ค้ำยันต้นไม้ครับ
ต้นไม้
ห้ามเข้าแล้ว งานกาชาดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
ลุงไปทำต้นไม้อะไรอะวันนี้
ต้นไม้ล้มไง พายุเข้ามา 2 วันที่แล้วอะ ส่วนแตกถอย
หักขนาดไหนอะ
หักจนมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะ เราต้องไปค้ำช่วยเขาไง
อ๋อ โอเค
เขาแค่ล้ม เขาไม่ได้หักนะ
โอเค แล้วเดี๋ยววันนี้ลุงจะไปหาหอยใช่ไหม
ถ้ามีเวลาก็จะลงหาหอยดู ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ
อือฮะ
แต่ถ้าไม่มีอ่ะ
ไม่รู้อะ ถ้าหาเจอแล้วลุงจะเอาหอยไปทำอะไร
จะเอาหอยไปยำไง
ยำอะไร
ยำหอยอ่ะ
ยำวุ้นเส้นป่ะ
ใส่ยำได้ทุกยำหรอ
ยำกระดองเต่าด้วยป่ะ
กระดอง กระดองมันจะเพี้ยนเหรอ
<laughs>
กระดองเต่า เออ ยำกระดองเต่า
โอเค
มันมีด้วยเหรอ
มี
ยำกระดองเต่านี่นะ
เออ
นี่มันออกหลังโรงพักได้นี่หว่าเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ถามสักคำว่าใคร ที่มันทำให้เธอต้องเป็นเช่นวันนี้ ฉันรู้สึกไม่ดี ฉันเป็นห่วงเธอ
พักก่อน พักก่อน เราไปซื้อข้าวก่อน ไม่ต้องทำไว้หรอกลูก ไปลูกพี่
พอชักขึ้นชักลง
เอากะเพราไก่ได้ไหม
ใครจะไปซื้ออะ
ก็ผมนี่แหละ
ก็ไปดิ
ก็จะมีใครไปล่ะ ลูกพี่ไปไหมนี่
ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านแม่น้ำจังหวัดปทุมธานีแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็รอลุงโอ๋นะครับ จะไปดำเก็บหอยครับผม จะเจอกันที่แม่น้ำเจ้าพระยา ลุงมองหาปลาดิ
เออ ขึ้นแล้วนะ เห็นไหมน่ะ
ไหน
เออ ฟองฟอง เฮ้ย
Oh my God.
ลุงจะมาไหน ลุงจะมาไหน
หาปลาดิ หาปลาหาหอยในประมงอ่ะ เออ ชาวประมงก็ต้องไปหาปลานะ ใช่ไหม
ใช่
ประมงต้องไปหาปลา
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ไปด้วยกันปะล่ะ ไม่ไปหรอก เดี๋ยวเทสเรือก่อนว่าเรือผ่านเปล่า เทสเรือผ่านก่อนนะ มีช่องมัน ไปด้วยกันไหม
บาย
ไปเหรอ เดี๋ยวไปรับนะ
เออ
มันยืนรอใครเนี่ย เออ กรมเจ้าท่าไม่มา มีแต่กรมเจ้าที่ เฮ้ย กรมเจ้าทู่ เฮ้ย กรมเจ้าที่ เฮ้ย ถูกแล้ว เฮ้ย กรมเจ้าทู่ เฮ้ย กรมเจ้าที่ เฮ้ย ถูกแล้ว ล่องเรือมาหารักสักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดเนิ่นนาน เอา ไม่ใช่ดนตรีเหรอ
เรือจะจมไหมเนี่ย
เฮ้ย ไททานิกจมได้ไง อันนี้เรือไททานิกนะเนี่ย
ไททานิกเล็ก
ไม่นั่งเรือไททานิกจะระแวงอยู่
ก็รู้ ก็เราคนตัวหนักนี่
ตัวหนักที่ไหน มีแต่คนผอมๆ ทั้งนั้นเลย เรือนี่ไม่จม โอ้โห เรือนี่ไททานิก ไททานิกยังต้องพึ่งพาเรือลำนี้นะ
ไททานิกแบบพาย
อ๋อ ไททานิกชนิดพายใช่ไหม
เออ
ใช้ไททานิกรุ่นพายยิ่งใช่ไหม
ยิ่งหนัก
ยิ่งหนัก
พายยิ่ง มาแล้ว มาแล้ว ฮัลโหล ฮะ ไปไซเหรอ ขอดูบ้างได้ไหม ลูกพี่ จับเรือด้วย เออ โอ้ มาเจอชาวประมง นี่ มีปลากระทิงด้วยเหรอ วันนี้ได้กุ้งมาประมาณ 5 กิโล
มั่ว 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 จับเองเหรอ
ปลากระทิงตัวเบ้อเร่อเลย
ลุง
เอาถ่ายรูป โอ้ย ดิบดิบดิบ
ลุง ลุงนั่ง นั่งดีๆ ดิ
โลเท่าไหร่
ลุงยิ้ม ลุงยิ้มหน่อย ลุง
ของแพงหลุดมือไปสองตัว กูหนาวเลยเนี่ย
ลุงยิ้มหน่อย
เออ
เย้ ได้แล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม อุ้ย เรือคัน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอา ชน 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 เฮ้ย ชน ชน เฮ้ย มีดเองนี่
บาดขาแม่ ลุงฟันขาแม่ ฟันนี่ป่ะ
What?
เนี่ย ฟันนี่ป่ะ
What?
เพื่อนเล่นเหรอ
ซอกกระท่อมนี่เหมือน ซอกกระท่อม ซอกกระท่อมเหมือนกันไหม ชื่อ ซอไปนา ซอไปนา แล้วจะวางมาที่ไหนแล้ว
ผมก็ไปนานี่
ต้องไปนาข้ามจาก
เฮ้ย โอเคยัง
โอเคแล้ว แต่ว่ามานั่งรอใครแล้วเนี่ย
ไม่รู้
โอ้
ลุง
ทำไมอยู่คนเดียวเลยเหรอ
Hello, friend. Hello, friend.
นั่งคลอดรักกันอยู่ ฉันและเธอเราและนาย หวานชื่น หวานชื่นมื่น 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 ไป
เฮ้ยเปียกหมดเลย
จะทำไงเนี่ยกลับบ้านไม่ได้อะ
ไปปิดกล้อง
ตัดต่อดี
ปิดนะ
ปิดเลย ลุงรู้สึกยังไงวันเนี้ย
ฮะ
วันนี้ลุงรู้สึกยังไงอะ
วันนี้สนุกมากเลย
หันหน้ามาดิ
ถึงจะร้อนแต่ก็สนุกว่ะ
สนุกยังไงอะ
เพราะบ้านเราอยู่ใกล้น้ำไง เราร้อนเราก็โดดน้ำ
ไม่วันนี้สนุกยังไง
ก็สนุกไงได้เล่นน้ำได้ทำงาน เห็นไหมมีคนฉีดน้ำด้วยเห็นไหมกลัวลื่น เห็นไหมเขากลัวเราลื่นเห็นไหม
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น
ขึ้นได้เปล่า
ไม่ฮับนะบอกให้ เก็บนะไม่ฮับนะ
เก็บไว้เนี่ย โอ้
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ก็ได้พาลุงโอนะครับ มาคนขับรถ มาทำงานนะครับ ทำสวนปลูกต้นไม้แล้วก็ได้มาเก็บหอย ได้ไปตัวหนึ่งครับแล้วก็ได้ออกเรือสีส้มไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาครับผมแล้วก็ได้ไปเจอกุ้งสองตัวที่ชาวประมงเก็บมาได้นะครับ <coughs> ครับถ้าใครครับ ผมก็จะไม่ได้พูดอะไรมากก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดคลิปไปก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ถ้าใครอยากจะให้ทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับแม่น้ำหรือเกี่ยวกับท่องเที่ยวก็เขียนคอมเมนต์มาให้เยอะๆนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็สำหรับคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตของผมที่ผมได้โปรโมทไปก็อย่าพลาดกันนะครับผมวันที่ 20 ธันวาคมนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะขอลาไปก่อนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่ให้กำลังใจยอดวิวตอนนี้ถึง 60,000 คนแล้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับ